สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นปืน sniper VSK 94 เพราะว่ามันเนี่ยมี skin เข้ามาใหม่เนอะคือแบบ skin ปืนที่บวก reload 2ท่านผู้ชม แล้วคือแบบมัน reload เร็วมากอยู่แล้วอะถ้าผมสมมติว่าผมเอามาสับกระบอกเดียวแล้วกด reload combo คู่กับนิกิตาผมบอกเลยว่าเร็วมากๆ เร็วกว่าการสับ2กระบอกของมันด้วยนะครับผม เร็วกว่าทุกปืนอะเร็วกว่า sniper ทุกประเภทเลยนะผม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่อาจจะแพ้คาบักนะคาบักเร็วกว่า <laughs> ที่ว่าคาแบบยิงแล้ว reload ไอ้กด5อันนั้นน่ายากไปหน่อย อ่ะ ทุกคนสาวๆฝากหากระสุนให้เราด้วย เดี๋ยวผมจะมาซื้อปืนให้ดูนะครับผมท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงเวลาผมสับ1กระบอกนะฮะโอเค โอ้โหตังค์ไม่พอซื้อปืนสลิงว่ะไม่เป็นไร ไม่สำคัญครับตอนนี้ ไหน
กระสุนสไนตั้งเยอะเลยเนี่ย
เยอะเลยเหรอ
อ่ะ
แท็กไว้เลยเดี๋ยวเราวิ่งไปเก็บ
ใช่
ขอซื้อกระสุนสลิงก่อนสลันเฉยเลยสลันเองไอ้ทุกคนดูกันนะครับผมว่าจะเร็วแค่ไหน1
100 นัด
2 3 4คือผมไปลอง test กับหุ่นมาแล้วท่านผู้ชม คือมันจะเร็วกว่าประมาณ 0.3 วิในการสับสองกระบอกเลยนะครับผมผมจะสับแบบว่าเทียบกับทางด้านของ Barrett เลยละกัน จริงๆเนี่ยมันควรเทียบกับ AW นะไม่ควรเทียบกับ Barrett เพราะว่า Barrett มันช้ามากเลยเดี๋ยวเห็นปะช้าจัดดู พอมาเป็น VK94 ปุ๊บ 1 2 นี่ VK94 บวก skill ลั่นเร็วบวก skill นิกิตาบอกเลยว่าโคตรไวนะครับผมโคตรอันตราย <laughs> แต่แนะนำว่าให้หัดยิงแบบว่า no scope ไปก่อนนะ จะได้แบบชินๆนะครับผม ไปสาวๆเดี๋ยวเราไปบุกตรงที่เมืองหาดมาเดิมดีกว่าไป เพราะผมรู้สึกว่าหาดเนี่ยคนจะเยอะมากเลย ตอนนี้ผมมีปืนสลิงด้วยนะครับ สามารถขึ้นที่สูงไปแอบได้ด้วยนะ เอาละคนอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยมีคน มีคนอยู่ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลย วิ่งขึ้นไม่ถึงนะครับผม เอาชั้นนี้ก่อนก็ได้ โอเคทุกคน โอเค ผมมา combo คู่กับสกายเลอร์ด้วยวันนี้ โอเคเรียบร้อยเท้าหนึ่ง <laughs> เป็นไงดูเร็วปะคือแบบเร็วการสับสองกระบอกแบบกว่าแบบมากๆเลยอะเร็วกว่ามากๆเลย มีตัวเดียวเหรอสาวๆเห็นตัวเดียวอะ นั่น buff เท้า มี buff แบบเปิดจุดไหม ไม่มีนะครับ เดี๋ยวลงก่อน
คนโหลด airdrop นะคะ
ฮะตรงเบอร์หนึ่งเหรอ อ๋อตรงทุเรียนเหรอมีคนเหรอ
เห็นไม่นึกว่ามีคนโหลด airdrop
อ๋
ยังไง
อนี่ไง ตรงไหนนู่น
ตรงไอ้วอ
โอเคดาวหนึ่ง
เยอะปะ
ตัวเดียวตัวเดียว น่าจะคนนี้แหละโหลด ของ airdrop ด้วย M14 กับโดรน ของอยู่นี่ของอะไรหรือ
อ่ะ
กระสุน snipe เหรอ โอ้
ใช่ใช่
เยอะจัด <laughs> มี AW เหรอทำไมมันมีกระสุน snipe drop ออกมาใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยทุเรียนมีคนมาบนหัว
ใช่ นี่รองเท้า
อุ้ยปืนขัดดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึง
เนินมาเนินมาใช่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 
เขายังแมงมุมมาเนี่ย
แล้วปาตะไคร้เลยละ โอเคดาว
Kill.
โอเคโอเค นี่ก็ดูเร็วปะเดี๋ยวผมจะลองมาเปรียบเทียบคู่กับ AW ดูนะ AW ผมก็แบบบวกลั่น2เหมือนกันไม่ใช่ลั่น2นี่ reload 2เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเร็วต่างกันแค่ไหนนะครับผม อ่ะถือเลยแล้วกัน AWY
ขอบคุณนะ
โอ้ มี AW ธรรมดา AWY เลยเหรออันตรายจัด อ่ะก็ดูมาดูกันนะครับผม AW อันนี้1เห็นไหม AW ก็ยังช้ากว่ามันเลยทุกคนดู1 1นี่แต่ความแรงก็ค่อนข้างต่างกันนะผมแต่โดยรวมแล้วปืนนี้มันสามารถแบบยืดหยุ่นกว่าตรงที่ว่ามันสามารถแบบ snap อะไรได้อะไรประมาณนี้เนาะ วันนี้พวกผมก็มาสตาร์ทกันที่ rank แดง1ดาวก็เหมือนเดิมท่านผู้ชมครับทุเรียนตอนนี้อยู่ rank อะไรละจำได้ไหม อยู่ rank อะไร
เก็บของไม่ได้อ่ะ
น่าจะจำไม่ได้นะครับผม <laughs> น่าจะประมาณ diamond ปะกดดูแผนที่อ่ะกดดูแผนที่
ไดมอนด์ไดมอนด์
diamond 1ดาวหรือ2ดาวลองดูดิแล้วนุ่นน่ะนุ่นกี่ดาวเอ้ยมีคนตัวนี้นุ่น
หนึ่ง
พบศัตรูแล้ว
จะลองเอา W ยิงดูนะครับ
เก็บของไม่ได้อ่ะ
นุ่นยิงตรงไหน กระเป๋าเต็มหรือเปล่า
ในบ้าน
มันเจ็บเหรอ โอเคเดี๋ยวคนดูอันนี้เป็น AW นะผม ก็คือ AW ก็ยังช้าเลยอ่ะ รู้สึกว่าช้าเลยพอจับ VSK 94เข้าไปนี่เราต้องใส่อันนี้นะเอ้า โอ้ยมันใส่ auto ให้ผมตลอดเลย <laughs> ผมปิด auto ไม่เป็นมาตรงนี้คุณผู้ชมครับ เอาล่ะทุกคนคือหลังๆช่วงนี้เนี่ยผมแบบ live stream ใน TikTok บ่อยมากเลยนะสำหรับใครที่อยากดู stream ผมเล่นสดหรือว่าแบบอยากเข้ามาเล่นผมนี่ก็สามารถเข้าไปติดตามช่องทาง TikTok กันได้นะหรือว่า TikTok นั่นแหละท่านผู้ชมมาติดตามได้นะครับผมชื่อช่องก็คือ Nackseeyou เลยนะครับผมติดตาม 140,000 คนแล้วมีแผนว่าวันนี้เนี่ย6 โมงเย็นเนี่ยทุเรียนจะมาเล่นด้วยนะ อุ้ย
เฮ้ยมีคนมา
ออกมาแล้ว
มันไม่ตายวะ
มาช่วยหน่อย
แป๊บนึง
สองตัว สามตัวเลย
เราเติมยาอยู่ ไม่มีกี่ตัว มันน็อก2อ่ะ
สาม
Dominating.
ตรงศพสองอ่ะ
โอเค มันตาย2เกิดมาก่อนสาวๆ อ๋ออยู่ตัวนี้ตัวหนึ่ง มันอยู่ข้างบนยอดอ่ะสาวๆตัวหนึ่ง แล้วก็เพื่อนมันข้างล่างอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยโอเคดาว ฮะโดนได้ไงวะ รอไปก่อนมันเหลือข้างล่างคนเดียวอยู่กับทุเรียนเท้าขึ้น ได้ไหมอุ้ยดาวสองเลยเหรอ มันอยู่ตรงไหนอะสาวๆ
ตัวเดิม มันวิ่งกลับไปแล้วตัวเดิมอ่ะ
โอ้เราไม่มีเหรียญแล้วอะ
ตัวเดิมอ่ะ
มันวิ่งกลับมานี่เหรอ
ใช่วิ่งไปนู่นแล้วน่าจะไปตรงอันนี้
ถอยเหรอมันถอยออกไปปะ
ใช่ใช่
โอ้เสียดายไม่มีเหรียญเลยนะครับต้องไปดูก่อน เฮ้ยมี600แล้ว บนหลังคาเอามันมาเก็บของตัวนี้ เอ้า งานเข้าละ เฮ้ย เกือบแตก ไปก่อนดีกว่า โอ้โหงานเข้า มันตามสุดว่ะ ตามสุดจัดที่นี้นะครับไม่มีโอกาสได้ชุบเลย ต้องถอยก่อนแล้วมั้งเนี่ย ไอ้ตัวผู้ชายก็น่าไปชุบเพื่อนเหมือนกันอ่ะ เฮ้ยสลิงยิงไม่ออกดิเพื่อน อย่าขัดข้องตอนนี้โดนไล่ฆ่าอยู่ ต้องหนีก่อนละ ถ้ามันตามมาที่โลกมันเสร็จผมแน่ๆ คือผมไม่สามารถชุบลอยได้นะ ชุบลอยไม่ได้ด้วยนะครับผม ต้องถอยไปชุบสภาเลยว่ะ เวลาล่าก็หมดไป ต่อ เกือบเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยระยะสลิงมันสั้นจังวะหรือว่าผมรีบเองวะเนี่ย น่าจะโลกเองนะครับ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เสียจังหวะจัดเมื่อกี้ทั้งสับ AW ทั้งสับ VSK 94มั่วไปหมดเลย อ่ะ เรียนมาก่อน มันคงตามเรามาไม่ถูกหรอกมั้ง ถ้ามันตามมาถูกนี่ก็เก่งเกินไปละ นี่ มันน่าจะหาผมอยู่เพราะว่าผมหายไปไหนเร็วมากนะครับผม <laughs> เพราะเราเป็นสไปเดอร์แมนกระสุนปืนยังเหลือ10 นัดจากที่มีแบบเยอะมาก เราวิ่งเข้าไปก่อน เติม buff วิ่งเร็วจะขาด โอเค ตอนนี้ทุเรียนวิ่งไปลงนู้นมีคนไหม
มีไม่เห็นอ่ะ
ไม่มีเหรอไม่เห็นเนาะ
ใช่
โอเค
ไม่เห็น
ตอนนี้คนเหลือทั้งหมด25 คน
ไม่มีมี
อย่าเพิ่งเปิดมานะถ้ามันยังไม่เห็นอย่าเพิ่งเปิดมานะเดี๋ยวกำลังไปช่วย
มันเพิ่ง มันเพิ่ง มันเพิ่งเข้าวงอ่ะ
มันเข้าวงมาตรงไหน
ตรงไอสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
เข้าวงมาตรงเราเหรอ หรือว่าเพิ่งเข้ามาเลย
ใช่ ไปแล้ว
ไปไหนละ
ไปแถวนู้น ไกลๆ
แถวใกล้ๆอ๋อมันวิ่งเลยไปแล้วเหรอ ทุเรียนมีตังค์เท่าไหร่มี400ป่ะถึงไหม
ใช่ มี200อ่ะ
โอเคยังชุบนุ่นไม่ได้ขาดอีก200นะครับ เดี๋ยวเราขยับเข้าวงก่อนดีกว่าทุเรียนไป ผมคิดว่าตี้ตรงข้างในหาดเนี่ยถ้ามันแบบยังไม่ออกจากหาดก็น่าจะวิ่งลายที่ผมแบบกำลังวิ่งอยู่นี่แหละท่านผู้ชมเดี๋ยวเราโดนตุ๋ยหลังนะผม ต้องวิ่งมาก่อน เดี๋ยวโดนหรอยเดี๋ยวโดนหรอย เครื่องดีดสามารถดีดไปเล่นตรงบริเวณเนินตรงนู้นได้ ตรงนี้เอ้ย ทุเรียนมีคนอยู่ข้างนอกหมอก ไม่ใช่นอกหมอกสิตรงนี้ ไอ้วอแดง เดี๋ยวว่าเราจะวิ่งเรียบไปดีกว่าครับท่านผู้ชมผมว่าดีดไปเสี่ยง วิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อน
มียานะ
เรามีนี่เราแบ่งให้เก็บนะ3กล่องอยู่ละ ตรงห้องน้ำแดงมีนะไอ้วอแดงมีคน น่ะมันยิงกันอยู่
เห็นอยู่เห็น
อยากไปเล่นมากเลยว่ะเขาดู ไปไหมทุเรียน
แป๊บนึง
นี่ตัวนี้มียา ถ้าเราขึ้นไปหลังคาตรงนั้นเราจะยิงฟรีนะครับ เฮ้ยมันปักธงแอคเสร็จกันด้วยทุเรียน ข้างห้องน้ำ
มีรอยเท้า เยอะเลยว่ะ เฮ้ยใกล้ใกล้
165 ยิงให้หน่อย จะตายแล้วมันจะตายแล้วสวย อุ้ยปาสกายเลือดใส่ไอ้บอลตัวเองทำไมวะเนี่ยกู โลกจัดแป๊บนึงทุเรียน
ข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยมันชุบตัวเองได้ทุเรียนระวังนะ
ไม่ไม่มันมีอีกตัวหนึ่งข้างหลังอ่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันชุบตัวเองแล้วไอ้ตัวไอ้วอชิบะ
รอ
ใช่ใช่
มีอะไรปลาใส่อะ
เราปาแต่มาละมันวิ่งหนีไปฝั่งหนูแล้วมันวิ่งออกไปฝั่งหนูแล้ว
ข้างบนก็มีนะ
แป๊บนึง
เฮ้ยข้างบนบ้านอันนี้มี
เราตามมาเราตามมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
เห็นแล้ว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 
มันเห็นแล้วอ่ะไม่เห็นอ่ะ
ยิงไม่โดนมันอะ แป๊บนึงนะ ทุเรียนอยู่เนินต่ำไว้อยู่เนินต่ำไว้ไม่ต้องดันเข้ามา โอเค
ขึ้นมาแล้ว
ข้างบนจะดาว
ปล่อยอันนี้มันจะขึ้นไปปะ
โอเค ไม่ขึ้นไม่ขึ้น โอ้โห AW บักจัดงั้นผมไม่เล่นแล้วผมเล่นสับ VSK 94ต่อดีกว่าได้มาแล้วได้มาแล้ว
วางนะ
แต่ตัวผู้ชายหายไปไหนไม่รู้ คือ step แบบยิงและ reload เนี่ยมันสู้ค่อนข้างยากทุกคนถ้าแบบ snipe มันเบาหรือแบบมันยิงแล้ว bug อะเซ็งมากเลยเฮ้ย
ของเยอะไหม
99 damage ของข้างบนหลังคาเยอะอยู่ ตรงนี้มีอ่ะทุเรียน
ขอขึ้นไปเหยียบของก่อนเป็น
เราไปชุบนุ่นได้ปะ
ที่ 300อ่ะ
เรามี 600อ่ะ300 600โอเค อุ้ย
พบศัตรูแล้ว
โอเคในบ้านนั้นดาว
ได้เหรอ
ในห้องน้ำระวังนะอาจจะมีเข็ม
เฮ้ยมีคนขับรถมาเฮ้ยมีคน จะไปชุบเพื่อนหรือเปล่า
ปาสกายเลอร์ไปแล้ว ไม่รู้มัน ในห้องน้ำแตกแล้ว มีตัวลงร่มใหม่ตรงนั้น เราบังขวาได้ก่อนแล้วก็เล่นเหลี่ยมซ้ายนะครับผู้ชม อุ้ยมันหลายตัวว่ะทุเรียนระวังนะ เราต้องออกขวาทุเรียนไปเรากลับหลังหินมาเร็ว
ไม่มี
ใช่มันเห็นเรา เราต้องลงเนินต่ำโอ้ยโอ้ย
อุ้ยตรงนี้มีเห็นปะ
ใช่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  เราค่อยๆขยับเข้าวงเฮ้ยมันจะไล่เราทุเรียนต้องยิงปืนสลิงเข้าอ่ะ
เฮ้ยมันยิงไม่ได้อ่ะ
มาดาวหนึ่งมาดาวหนึ่ง หลังเรามาเหรอ เราปาตะไคร้เลยแล้วเอามาดิ
ไม่ไม่ลงมาใช่เหรอ ไม่สอง
เฮ้ยเฮ้ย โดนกระทะมัน
ออกมาตรงนี้ก่อนเลยปะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้วันเราหมด โลกโลกโลกมาหนึ่ง
อุ้ยข้างหน้าข้างหน้า
ชุบไม่ได้ด้วย
ข้างหน้ามีอ่ะ ตรงเลย นั่นแหละ
อุ้ยคนเยอะจัด โอ้โหไม่รอดเหมือนทุกคนนิดเดียวนะครับ โอ้แล้วศัตรูแม่งแบบเดือดโล่งๆตรงนี้เลยโอ้ย